ทดสอบทดสอบ โอ้ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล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  สวัสดีครับผมทุกคน ก็ เป็นคลิปแรกจะเป็นทางการที่เราจะลงช่องของเรานะครับ แล้วก็สี่หนอข้างหลังนี้ทักทายเขาดูหน่อย ก็ประมาณนั้นครับผม เข้ามาเลยเพื่อนเข้ามาเลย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  เข้ามานะก็นั่นแหละครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนครับผม
พิพิธภัณฑ์
สถาน
พระนครปะ
พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ
เอาเป็นว่าเราจะไปพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครกันนะครับผมนะ เพื่อไปถ่ายงานครั้งนี้ของเราเป็นงาน ดนตรีไทย ไม่รอช้านะครับไปเลยไหม
ได้
ไป โอเคครับ
แบบแบงค์500
เออเฮ้ย เอาเลยนะก็กูขี้เกียจเอาไมค์ออกมาแล้ว การเดินทางครั้งนี้นะฮะ ขอกดเดียวแบบง่ายๆเลยเนาะ อย่าเล่นมุกเสียงคุกเสียงตารางขอละ ใครถ้าใครเล่นมุกเสียงคุกเสียงตารางกูไม่รู้นะกูไม่รู้แล้วนะ ไม่ เฮ้ยเฮ้ย
เอาไว้มาดาว
เออ มึงรู้ไหมพี่เอแม่งเข้ามาตรงนี้เว้ยแล้วมันก็ว่ายว่ายจากตรงเนี้ยไปมหาสมุทรแปซิฟิก
ยังไงวะ
ไม่เหรอ
ยังไงวะเพื่อน
น่ะบ้านมันอยู่ที่แปซิฟิกไง
แปซิฟิกแปซิฟิกยังไงก่อนวะอ่าวไทย
เอาไทย
มันเทียบอ่าวไทยก่อนนะเว้ย แมงกะพรุน
แม่งก็
แมงกะพรุน ครับผมคุณเคยนั่งเรืออะไรแบบนี้ไหมครับ
อืมเคยค่ะ
เอาถุงอะไรมาพร้อมหรือเปล่า ยาดมยาดมเอ้ย
ก็ ถ้าจะอ้วกนะคะดิฉันก็จะหันหน้าไปหาคุณ แล้วฉันก็จะ
อะไรอ่ะ
ไม่คือผมไม่ได้อาจจะไม่ได้นั่งข้างคุณไงเพราะฉะนั้น
ไม่เป็นไรฉันจะลุกขึ้นไปหา
อะไร
คือจะบอกว่าคนนี้เขาเมาเรือ
เขาเมาเอาเหรอ
เออ
ไม่ถูกกระถูกไหมไว้เนี่ยเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกแค่
ไม่เป็นไรหรอก
หลับ
มึงกูคิดถูก
มาขโมยงานมาอะไรหรอก
อืม
เราได้เจอสัตว์ลับนะฮะ ฟรอก
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
เอ้ย โอ้โห โคตรโรแมนติกเลยแบบ
กบย่างอร่อย
ไม่ต้อง ไม่ต้องนั่นนะ
จับมาย่างเลยมึง
พยายามนะ หมูฮ่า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 เฮ้ยเอานี้เลยไหม
กัดไปแล้ว คือร้านก๋วยเตี๋ยว
โอเค ตอนนี้ เราอยู่กันที่ ตอนนี้เราอยู่แถวๆเจดีย์ภูเขาทอง
ตุ๊กเต็มเลย
ใช่ ตุ๊กตุ๊กเต็มไปหมดเลย
ภาษาญี่ปุ่นคือ
ตุ๊กตุ๊ก
เออตุ๊กตุ๊ก
เออ อันนี้พิพิธภัณฑ์ร.5ถ้าจำไม่ผิด ใช่เดาถูก ใช่ พูดถูกจริงด้วย เนี่ยนิทรรศการรัตนโกสินทร์ ตอนนี้ก็ถึงสนามหลวงแล้วนะครับ ตรงนั้นก็วัดพระแก้ว แล้วก็เป้าหมายของเราอยู่ข้างหน้านี้ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ พระนคร โอ้โห เดี๋ยว
เดี๋ยวกูอยากกลับบ้าน
อ่า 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 บ้า ฮัลโหล
จะวิ่งหนีแล้วเฮ้ย
กาทักทายทักทายกา กา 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 เดี๋ยวแล้วครับผมพิพิธภัณฑ์สถาน ตอนนี้เราเข้ามาในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติแล้วนะครับผม เดี๋ยวข้างหน้าเราก็ให้ตรวจบัตรนักเรียนก่อนเนาะ ตอนนี้โซนหลักๆก็จะมีตรงนี้เป็นตำหนักแดง แล้วก็จะมีโซนอีกโซนหนึ่ง ซึ่ง เขาบอกไว้ก่อนว่าคือไม่ได้มานานมากเลย ก็เลยไม่แน่ใจว่าดนตรีไทยมันคือตึกไหน แต่มันจะมีตึกหนึ่งอะบอกว่า
เข้าไปไหม
เป็นตึกอนุรักษ์แบบว่าไอ้นี่เลย ได้นะ
ไหนๆก็มาเข้าไหม
จะเข้าตำหนักแดงก่อนไหม เข้าตำหนักแดงดีกว่า พาทุกคน
และนี่ก็นำมาสู่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของเราครับผม คืออย่างนี้ผมอธิบายก่อนว่าก่อนหน้าที่เราจะทำการทำทริปนี้เนี่ยผมก็ลองศึกษาข้อมูลดูแล้วว่าตอนนี้พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสามารถที่จะถ่ายคลิปถ่ายอะไรได้ เห็นหลายๆคนพูดมานะ แต่ว่าสิ่งที่เราเจอหน้างานครับคือเราสามารถถ่ายภายนอกได้ครับ แต่ว่าภายในเนี่ย <laughs> เรายังไม่สามารถเราถ่ายไม่ได้อะแต่ในจุดนี้เราก็ยังมีข่าวดีอยู่ครับ เราสามารถที่จะถ่ายรูปในนั้นได้อยู่ และเราสามารถถ่ายเป็นกิฟได้ ฉะนั้นเราก็จะนำภาพกิฟนะครับมาต่อกันให้ดูนิดๆหน่อยๆเนาะให้รู้ว่าคร่าวๆในพิพิธภัณฑ์นั้นเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์กันเนี่ยเรามาดูเพื่อนเราสาธิตการเล่นเครื่องดนตรีกันสักนิดสักหน่อยดีกว่า โดยเราในคลิปนี้เรามี 3 เครื่องดนตรีที่จะมาเล่นกันแต่เราจะเปิดตัวด้วย นายเขียวท่านนี้นะฮะเขานั้นเป่า มันปีแล้วมันคุยวะอันจริงๆตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะสรุปพ่อแพทย์มณีเป่าปีหรือเป่าคุยกันแน่ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าเขาเป่าไวโอลินอยู่นะแต่ก็นั่นแหละครับผมเรามาดูเขาเป่ากันเลยดีกว่าเอ๊ะจะบอกไว้ก่อนว่าคนนี้ผมบอกเลยโหตัวตึงเป่าได้แบบ สนอหูเลยแหละ เขาก็เล่นทุกโน้ตนะโอเค ไปกันต่อเดินเข้ามาเราก็จะเจอกับบันทึกต่างๆนะครับผมแล้วก็มีเสื้อมีอาวุธแสดงนิดๆหน่อยๆแล้วเดินเข้ามาเราก็อีกนิดนึงเจอกลองครับผมต่อจากกลองเนี่ยเราก็จะเข้าไปในโซนของวังหน้ากับพระราชสงครามก็จะมีเหล่ายุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็เดินมาอีกนิดนึงครับว่าเราเจอเมนหลักของเราแล้วครับอีกอันนึง ระนาดแต่นี่จะเป็นระนาดทุ้มเนาะแล้วก็มีโทนด้วยนี่ดูมือระนาดของเรานะฮะชูนิ้วโป้งเยี่ยมเราเดินไปอีกนิดนึงนะฮะจะเป็นโซนเสื้อผ้าสองคนนะครับอดใจไม่ไหวครับผมไปถ่ายรูปมาผมเป็นตากล้องอยู่แล้วมาเดี๋ยวถ่ายให้เอาแชะ เอาภาพเบลอร์เอาไม่แชะนะยิ้มสวยยิ้มสวยแต่ว่าอีกคนนึงนี่เหมือนแบบว่าพยายามจะฆ่า <laughs> หลายช็อตซะเหลือเกินพอได้เวลามาดูคลิปที่2ของเรากันดีกว่าก็คือจะเป็นคุณพิงค์ของเรานะครับผมมาเล่นพิณให้ได้ดูกันนะไม่มีคำอธิบายอะไรมากก็ เชิญรับชมได้เลยครับ แหม่เป็นเสียงที่ไพเราะเสนาะหูซะจริงๆหรือว่าเรามาถึงโซนที่เรารอคอยแล้วผมก็คือโซนดนตรีไทยนั่นเองตรงนี้ก็จะสามารถเห็นนะครับเครื่องดนตรีทุกประเภทนี่เราจะเห็นว่ามีคลิปแบบว่าสาธิตการเล่นแล้วก็มีเสียงให้ฟังด้วยนะฮะ แล้วก็มาถึงไฮไลท์ของคลิปนี้ครับผมการสาธิตวิธีการเล่น ระนาด ระนาดเอาล่ะเรามาดูเพื่อนของเราสาธิตการเล่นระนาดกันเลยครับผมไม่ธรรมดา และนั่นก็เป็นทั้งหมดของโซนหลักของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติครับผม หลังจากนั้นเราก็ได้ไปดูโซนอื่นเล็กๆน้อยๆนะครับที่มีอยู่ในพิพิธภัณฑ์ไปดูโซนของช่วงยุคสมัยรัตนโกสินทร์และกรุงธนบุรีแล้วก็อื่นๆครับผม หลังจากนั้นเราก็ออกจากพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอย่างสมบูรณ์ครับ
อืม เออ เออ ร้อน นะครับตอนนี้สภาพทุกคนก็ ค่อนข้าง เนาะ เหนื่อย ผมก็สไปร์ รู้สึกไงบ้างครับตอนนี้ ใกล้ตาย เพราะฉะนั้น ก็ขอทำการปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกัน
ปิดเลยเหรอ
ปิดเลยปิดเลยนี่แหละ ไม่ต้องอันนี้แล้ว
ไปปิดเลย
นะครับปิดคลิปเรียบร้อย
ปิดคลิป
จับกูไม่ทันอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ฮะ
อะไร
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จใช่เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
I wanna go home.
ครับผม ก็
ร้อนมากเลยเว้ย
เจ๊คายใต้
เชียร์ครับผมขอบคุณที่รับชม